ปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งปลาแล้วก็เฮ็ดแจ่วมักเล่น ก็สิอาหารเช้าก็สิมีหมกปลาแหน่พี่น้องจ๋า พริกก่อน พริกมักเล่นเฮาก่อน แล้วก็จี่เอาซะเลย กำลังเตรียมตัวพี่น้องเอ้ยสิพาแม่ไปหาปู่เพิ่น ปู่นี่คือแบบ จะเป็นนั่น ย่าพ่อแหละพี่น้อง ย่าพ่อย่าคู่แหละพี่น้อง เรื่องนี้เขาเจ้าเชิญปู่เนาะ บ่เพิ่นไปปัวเด้พี่น้องบ่เพิ่นไปรักษาโตว ช่วงที่เพิ่นเป็นแล้วเพิ่นก็หายเลยพี่น้อง ก็เลยนับถือเพิ่นเอิ้นปู่เพิ่น เพิ่นก็อยู่ เพิ่นก็อยู่ในวัดหั่นล่ะพี่น้อง ใกล้เติบได้ยินพอว่า
ตาที่ทุบหมุนอ่อยอเลย
กินโลดนะลงท้องแห่งหมุนกว่านี้
แก้วกันจูไปกินน้ำพวกนี้เลย
สบายดีพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลูกลงไปแล้วแม่ตกลงไปแล้ว
อืมตก
แต่วิ่งกล่องเขากว่า
โอ้โอ้ยขอโทษพี่น้องขอโทษขออภัยลงมากล่อง
ลูกกับแม่พี่น้องเอ้ย
ลงมากล่องไปบังไปบังคนที่เต็มเออคือผู้เดียวเลย
ห่วย มันเห็นเดี๋ยวเมื่อกี้นี่
มันจะเป็นหยัง มันก็จะเห็นอีปิดล่ะ
เอฟซีว่าลดลดหุ่นบ้างนะตัวเธอว่ะพี่น้องเอ้ยมันกระโดดอยู่กูเบื่อแล้วมันหักกูลง มีการมาคอมเมนต์อีกได้ <laughs> ลดหุ่นบ้างนะตัวเธอว่ะ ตัวฉัน
พยายามที่สุด
ตัวตัวฉันกระโดดอยู่ในละจ้ามันหักบ่ลงจะเห็นอะไรล่ะพี่น้อง พยายามที่สุดแล้วลดหุ่นมาเนี่ย สิเกือบปีแล้วพี่น้องน้ำหนักขึ้นสองโล มันเป็นเองมันเลยพี่น้อง มันกกแคนเนี่ย
ยัง
ห้ามกูกินหนักว่ามึงเลยดิ
บ่มีแก
โอ้มันก็ใส่กูเดียวมึงแบบบ่ยั่งเลยเนาะ ตายหนาวมึง
บ่มีก็ซื้อเอามังใหม่มักตองหันได้มักเผามักเผามันมันบ่มีอีติเบิ่งเบิ่งมันพอไรบ่มักเผาหัน เออมีแนวกินแนวอยู่นั่นบ่แม่นว่าสิได้กินข้าวไปกินปูกินปลาสิว่าไปถอน
แล้วกินแต่ยังแต่กินแต่หมากไหม
เออ กินแต่หมากใหม่
แล้วบ่ได้กินข้าวบ่
อืม บ่ได้สั่นเขาจักเถื่อ
โอ้
หลายปีได้กินแต่หมากใหม่
บ่เคยสั่นข้าวจักเทื่อพี่น้องปู่บ่อนแม่สิไปน่ะ
แล้วบ่ได้สั่นเขากินแต่คันว่าแจ่วกับแจ่วจังซี่นี่แหละก็เอาบักพริกเอาบักเขือเอาผักคุยกิน
อืม
แล้วไป แล้วกินแนวนั้นแต่ใด สามขาบคือกันหักแต่เราบ่ได้กินข้าว
อืม
กินแต่ผัก
เราเคยเลยเนาะ เรากินแล้ว มันเป็นห้าวเหนียวไหว
อยู่บ่ได้
เอาวะ ใหญ่ใส่มันปานนี้มันก็อยากซิกอยู่แล้ว
เราบ่ได้เราบ่เราบ่ได้เป็นปูอยู่ในวัดเด้
แล้วอยู่เป็นอะไรจ๊ะ
ผ้าธรรมดาเฮานี่
นุ่งผ้าขาวธรรมดาเนี่ย
บ่ได้สุผ้าขาวดอก
เฮ็ดอะไรนะ
นี่ก็คนธรรมดาคือเฮาแต่ว่า
อ้าว
เราบ่เราบ่
ขอโทษละลายพี่น้องคิดว่าเป็นเป็นยาปูในวัดซะดอกก็ว่าไปเต็มปากเต็มคำว่ายาปูในวัด
แต่ว่าหักเราหันห้องเราหันห้องปู
โอ้เอาไปแม่ใหญ่มึงที่ห้ามแม่ใหญ่มึงกินกินได้นะฮะ
แต่ว่าเราหัน บ่ได้กินข้าว
โอ้ถ้าก็เรียกว่าเป็นยาพอใส่ผ้าเรื่องในวัด
อืม
ว่าไปเต็มคาราเบลเลยอยู่หนาคลิปว่าใส่ผ้าเรื่องในวัดนี่แหละพี่น้องว่าซะ
ห้องเราหันปูแต่ว่าเราบ่ได้ ใส่ผ้าเหลือง
อืม เขาว่าปูปูเนาะเฮาก็บ่ได้ถามเราคิดว่าปูในวัดนั่นแหละเนาะพี่น้อง
ของของเราของเราปู่ของของเอิ้นเราปู่
อืม
เอิ้นเราปู่ฤาษี
อืม เขาจะไปอยู่น้ำตอนนั้นน่ะเป็นเดือนน่ะก็บ่ได้เห็นแล้วกินข้าวจังดี
บ่ได้กินจักเทื่อ
โอ้
อยู่ที่แต่เรา เขาก็เอาไปให้เราคือกันเขาหันแบบว่าลูกเลี้ยงคือคือคือไม่ทิพย์จังซี่นี่แหละ
อืม
มีเขามีน้ำแล้วก็ไปให้เราเอาไปตอนเราเราก็เอาไว้เราหับไว้แต่เราบ่ได้กินนะหับไว้แบบมีคนไปปวดน้ำละลายผู้ใดบ้านไกลบ่มีเขากินแล้วก็ให้
อืม แล้วก็ลงมาให้เขาหนึ่งกิน
เออลงไม้เขาหนึ่งกิน
โอ้
แล้วให้แต่แม่ไปปวดนี่ บ่มีเขาเขาบ้านไกลนะยัง เอามึงเอากระคุมาตักเอาเด้อเราบอกเขาอันยังเบิดผู้ใดเอาไปให้ยังเบิด
อืม
ลูกเลี้ยงผู้ใดบ่มีเขากินก็เอาน้ำเหล้ามาแหละ
อืม ตอนนั้นบ่ได้กินข้าวกินน้ำเราบ่กินข้าว
เราบ่ได้กิน กินแต่กินแต่หมักตอกหมักแป้งคนละหมอกละไม้ไปค่ะ
เออ เบิ่งดวงเบิ่งหยังนี่นะ
ก็ จัง
ได้บ่แม่
เออเราก็สิถ่วงหมดแหล้ว
แล้วถ่วงหรือบ่
แล้วสิถ่วงถ้าเบิ่งไปแล้วก็ถ่วง
อืม เออคันไปแล้วถ่วงหรือบ่
อืม
เฮาก็สิเบิ่งก่อน
บ่มีดอกไม้ดอกตอกดอกมีแต่มาแต่งฝ่ายน้ำเพิ่น
โอ้แบบเบิ่งนำหมอดูหมอเดานี่เนาะ
แต่สิถือเลขแล้วยังบอกก่อนตรงไหนอีทีเว้ยมึงบ่ต้องฟันเด้อซื้อเลขหันซื้อโลดเราบอก อยากซื้อหยังมึงซื้อโลดมื้อนี้มึงถือเลขแล้วว่ะ
ถือกะลี
ถือกะลีอยากถือหน่วยเดียวหาพันอีซัวแล้วว่ะจะแม่นมึงซัวคักแล้วว่ะ ซื้อเลขย่างซื้อหาพันแล้วว่ะซื้อมันหาสิบพันแสนหนึ่งหลดไปสั่งแล้วว่ะโอ้ขน่อยบ่ใจ <laughs> ขน่อยมันซื้อยางบ่ถืออุ้ยแล้วว่ะ
อืม
ถือถือหาพันกีบแล้วว่ะสิเฮ็ดหยังน้อได้แล้วว่ะ แล้วถ่วงผู้ใดสิถือเลขแล้วบอกโดดโอ้มันมันมันสิถือเลขแล้วกูเบิ่งมันมัน
จะดูว่าเราก็ไล่เติบนึงพี่น้องไปรอเบิ่งนำกันพี่น้อง
อืม ถือเลขแล้วก็บอกว่าสิถือเลข
ว่าเรื่องพันแล้วก็เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่พันจนหายเมื่อคืนนี่
ทำได้ได
พันเห็นพุทธฮิปว่าเพิ่นแป้นเพิ่นแป้นถ่ายคลิปช่วยเหลือว่าเพิ่นไปเอาเอียนั่นน่ะว่าผัวมันน่ะผัวมันหนีป้าว่าคนทางกะเหลี่ยง แล้วเพิ่นเอาลงมานํว่ะ ลงมาผัดอัน อีอันนั่นก็ เฮาน่ะพาหมอใจไปอันนั้นว่ะพาหมอใจไปบุญแล้วไปเจอกันกับเพิ่น พอได้จังว่าแล่นมากอดหมอใจแสะแสะไป
คอยมีเงินนะ
เออแล่นแล่นไปกอดหมอใจแสะแสะไปเฮาก็ยืนซ้อมอยู่เวลาให้บ่ทิพมาเฮาล่ะพอเฒ่าเบิ่งเด้อคนของเจ้าจะกินพาตีนเฮาอย่าว่าเฮาบ่เตือนเด้อว่ะย่างกอดไปเซยแสะแสะไปก็บ่ได้สนนี่ได้ พยาใจก็ไปเซยผมอีกเฮาก็นั่งเบิ่งเฮาก็ได้มึงว่าหึนถึดๆๆมึงมึงโลดว่ะมึงมึงไปโลดว่ะ เอาเพิ่นก็บ่ได้ไปดอกเพิ่นก็มานั่งเล่นมันก็ลอกอีแล้วก็ไปนั่งเฮี้ยงอยู่เวลาละเสี่ยวเพิ่นไอ้ซองแล้วว่า อ้ายแล้วบอกให้มันนั่น ดึงเอียน่ะออกว่าซั่น มันกอดมันบ่ได้ปะได้ว่าซั่น มันกอดมันบ่ได้ปะได้ว่าซั่นเอาเด้อว่าพ่อเฒ่าว่าพ่อเฒ่าบอยแล้วพี่น้องเอาเด้อคนของเจ้าจะกินพาตีนเฮาอย่าว่าเฮาบ่เตือนเด้อว่ะ พอดีเสด็จตื่นก่อนน้ำตาก็ไหลโหกูสิตีบักอันนี้ซะบ่วะนอนเที่ยงก็อยู่กูหึนเด้อลูกว่ากูสิโศกมึงซะบ่วะ ก็เลยคือว่าเป็นความพันก็เลยอย่ามันสิค่อยเคี้ยวจังไดวะ แต่เป็นความพันถือๆความพัน
ขนาดความฝันเนาะ มันความจริงมันสิเป็นซำใดล่ะบาดนี้
ความจริงกับผ้าพันหัวมันหมดแหล้วมึงตายหมดแหล้ว
ว่าเพิ่นหวงผัวเพิ่นนอนกันจนพันเนาะ
จะผ่านแล้วพันหัวมึงดุเรือมากแบบเฮ็ดมานอนอยู่ก็เลยอย่าซะ ก็เลยเกิดเป็นความพันความจริงกับมึงตายหมดเลย กูสิพันมึง อีนั่นก็บ่ได้งามดอก คนน้อยๆว่ะเพิ่นก็กอดกันไปแฉะแฉะไปเล่นมากระหลอกน้ำกันอาต่างใหม่ก็นั่งได้พันน่ะก็อู้ยเป็นเรื่องเป็นราว
แสบอยู่ดอกแจวแสบบ่
อาต่างมาให้นั่งเพิ่นก็นั่งคนละสนอีก สิบ่เห็นบ่ว่าเฮาเบิ่งนี่ในความพันน่ะก็อู้ยพันมันขนาด
เจ๊เจียวแย่เจียวบาบอยู่พี่น้องผู้ชายแสบแห้งแต่บ่
ถ้าใจเพิ่นก็ไปเซยผมให้มันอีกได้ว่าในความพันน่ะก็ดิเอาผมมันหยอดมาโปกหนาเฮาก็ยืนซ้อมอยู่มึนถึดๆอยู่
เอาไปให้ป้าเบิ้ง ให้ป้าเบิ้ง
โอ้คือมางามแท้
ไว้ไว้ให้ป้าเบิ้งไหมลูก ให้ป้าเบิ้งไหม
โอ้สมางามแท้เด้
กินปลาพี่น้อง
จับจับเลยเฮ้ย เอาลง น้ำลงเครื่อง
โอ้สมางามแท้นออย่าจกนะลูก โอ้สมาจกแท้เด
แล้วนะพี่น้องอาหารเช้าเฮา
้
ฮอดแต่เราความพันพี่น้องเลย
ปิ่งป่า
ปิ้งปลาพี่น้องสุกเรียบร้อย
ไปเฮิงแหละสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยปิ่งปลาสลิดปิ่งปลาอันนี้ปลากา
อันนี้ปลากาอันนี้ปลาสลิป
อืม อืม
อืม
ปลาสลิดกับตัวใหญ่แท้แม่ว่า
พี่น้องอันนี้เป็นแจ่วมักเล่นใส่ตอนปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ทิพย์นี่ไม่ทิพย์ที่บาบา
ปกติเรียนรวมๆโอ้โห อ่ะพี่น้องมากินข้าวสารกันเด้อพี่น้องเด้อ อาหารแซ่บๆพี่น้องเลย อันตาตูบบ่แม่นยังได้หายน้ำความพันเมื่อคืนนี่ได้นะ เป็นเรื่องพันเป็นเล่าขนาดเลย พันขากพันแหน่พี่น้องเลย ปลาห่อนอะไร ยังบ่ทันแต่งมุกปลาพี่น้อง แต่งมุกปลาก่อนจ้า
ไปเอาไปปัดเอาไปปัดเด้อ
ปั่นเขาเสาแล้วก็สิออกเดินทางแล้วพี่น้อง มีมุกปลาสองมุกจ้ะพี่น้อง กิ้วกิ้วมายังอ่ะนะ
จะขาดกันปิ่งไว้จะเสา
เอาแม่ใครเนี่ยแม่
ปิ่งปูปิ่งป่าก็ได้
เอาพี่น้องเอ้ย
ไว้เขาแล้วก็ปิ่งโลด
ลาคลิปกันเด้อจ้าสบายดี